อันพระโพสต์ลงในเฟซน่ะร้อนเลยตอนนี้
มาดูมืออาชีพปอกทุเรียนครับ
มันพระอีหลีพระอีหลี
สิได้กินหรือเปล่ามื้อนี้
อืมอย่าบ้า
อืม
ไม่ต้องหัวหนู
สุกสุกโลนมันบ่เนี่ย
บ่บ่รู้นะมาปลดมา
ตัดตัดมา
อันนี้ตัดมาบ่ม
ตัดมาบ่ม
ตันมาบ่ม
ตัวมือตัวกินมื้อเช้านี่โลน
อันนี้กินออกแล้ว
บ่แม่นนะ ตัวนั้นก็ตัดมาบ่ไอ้คือกัน
ซื้อเขาหาลอยได้อมื้อนี้ พาไปวัดนั้นซื้อซื้อเขา
ตัวเอาไปให้บักตาบ่ว่านจังมันจังโลนตัวกินมื้อเช้านี่ก็
โอ้ยก็เฮาบ่กินทุเรียนยังวะ
โอ้ยเป็ดทนแล้วปลูกทุเรียนบ่กินทุเรียน
เอ้าซ้ำบันบันอันซ้ำหมวดบุกหลอดนั่นนะ
บ่กินบ่
บ่เอวบ่กิน
กินเบิดทุกคนล่ะกินเบิดทุกคนล่ะอย่างนี้มึงอย่าเว้าเด็กกินเบิด
เอาปีกไก่คือบ่กิน
กินเบิดกินกินก่อนสิได้กิน
แต่กี้ว่าบ่กินตั้งแต่ในทุเรียนนี่เหม็นเลยล่ะ
เออ ก่อนสิได้กินน่ะกินทุเรียนอยู่สวน
แต่แต่เฮ็ดงานอยู่อู่นั่นเถ้าแก่พาทุเรียนมาให้กินนั่นโอ๊ยเหม็น
ต้นเก่านี่นะ ต้นเก่านี่มันมีต้นหน่วยใหญ่ได้แม่
บ่คันมันบ่เละเขาก็บ่มาให้ตะกี้มันบ่ได้กินแน่เท่าคันบ่เละ
ดินแดง เจ็ดหน่วยบ่เฮ้ยเจ็ดหรือหก
กิน กินบ่ได้ดอกเหม็นแรงปานนี้ว่า
มาซุมื้อนี้เฮาได้บ่ได้กินอันตัวเขาเฮ็ดอันทุเรียน
แม่นบัดนี้
ว่าตัดได้
เฮากินทุเรียนสด
เรากินบาดนี้เอ้ามันคือบ่
ไปซองไม่เอา เอาลูกหลอกมันเอา
ไปซองเอา
ขิวคือแต่คือบ่เหม็นคือแต่กี้
มาตัดได้อยู่มันจังสิไปได้
สวนมาตัด
แต่กี้ทุเรียนเจนทุเรียนจันทร์มันไม่คิไม่กินมัน
แต่กี้มัน
เรา
ขิว
มันทุเรียนน้ำ
แค่บาท
เจ็ดหน่วยแปดหน่วย
แฉะน้ำหลายเนาะ
ทุเรียนบ้านเฮามันไม่กินเด้อ
อยู่มั้ง
บ่แม่น
เพราะถ้ามันสุกแรงมันเป็นปลาแดกเด้
จังหน่วยแปดสองหน่วยสาม
ส่วนมากแต่กี้บ้านเฮากินมีแต่เอามาเฮ็ดไอ้ทุเรียนข้าวเหนียวทุเรียนมัน
ทุเรียนจันทน์ ทุเรียนกวนเนาะ
ข้าวเหนียวทุเรียนกวนมันเลยมีกลิ่นแห้ง
อืม
มันบ่ได้กินแบบนี้
ซื้อดอก
โอ้ไปตัดเอาอยู่ให้
ตัดเอา
แบ่งกันเขาบอกต้น
ตัดแบ่งกันไป
มีอยู่สาวหน่วยอยู่ตัวอยู่หั่น
อิหยัง
เหลืออยู่สาว
ไงตัดมาละเอาให้ยังออกหน่วยหนึงไปอันสบายมองหลานหน่วยหนึง
ปี
แต่มันหักสิบ่
ตัวอยู่ดินนี่ก็มี
แล้วมันสิบ่งามจังสิเบิด
ดินแดงก็มี
ฮะปีนาน
มันสิมีแค่อยู่หั่นสองหน่วยบ่
แม่นปีหน้ามันจั่งสิงาม
เขาก็บอกอยู่พี่นาคือสิได้หน่วยอยู่เขาบอกเขามาเบิ่งนะเพราะว่าเขาบ่ฮู้จังหวะน้ำเนาะ
มันปีแรกมันบ่งามดอกทุเรียนของไผคือกัน ของป้าน้อยแฮ่งแต่
เออ
เป็นแค่
แกคือกัน แต่ว่าทุเรียนตัวนี้เขาว่า
ไอ้บักทุเรียนห้ากิโลเปลือกมันสามกิโลกว่า
บัวตัวนี้บางอยู่เด้ตัวนี้เปลือกบางอยู่
มันต้องแกงไม่เป็นผู้ก่อนนะบ่
อืม
เอามันออกจากกันก่อนนี่เลย
มันจะแซ่บ
เออ แบบนี้ก็ยากมันก็แหนนเนาะ
เออนั่นแหละโอ้ย
เออเขาเคยพาอยู่
เอาถ่ายรูปมาดิ
เปลือกบ่หนาเด้ทุเรียนตัวนี้เปลือกบางหน่วยใหญ่กับเปลือกบาง
เปลือกบางอยู่
เนี่ยมันคือสิติด
เช้าเปลือกหนา
เบือกออกมานำ
บอก
โอ้
เนื้อเนื้อไก่ฉีกขึ้นมา
ตาถึงกินมา
ใช่เนื้อไก่ฉีก
อืมกรอบนอกนุ่มใน
ใช่
มันไก่ KFC
อืม
ไม่ยังงอกจิ้ม
มันฝนตกซุมื้อมันไอ้มันเลยอันนี้เนาะ
บ่บ่
ถ้าฝนมันเม็ดน้ำนี่ทุเรียน
ดูกันว่าจะใช้เวลากี่นาที
แซ่บแม่งเลย
เขาบอกว่าบ่เป็นหยัง
สองสองนาทีครึ่งผ่านไป
ถ้าทุเรียนแก่ไม่เป็นไรเขาว่า
อืมเดี๋ยวนะพูดเมื่อสีมเนาะ
เป็นตะประเด็นเป็นตะพา
ซุ่มปอกขายมันปอกได้ปอกไหวครับ
ปาดหัวมันนำอีกที
อะไร
นะ
ปุ๊บฟับปุ๊บฟับปุ๊บฟับข้าวเดียวนะ
หัวมันคือบ่ปาดออก
บอกว่ากี่หัน
โอ้ย
ใส่วิธีแกะเลย
นั่นถุงมือถุงมือเป็นกว่า
นะ
ถุงมือบ่พัน
โอ้ยสูงไปเตย บ่ได้
นั่นนั่นนั่น
สิซ้ำกับเพิ่นอยู่ปัด
ปาดออกหัวมัน
สีอุดมแล้วนี่
เป็นจังไดเป็นตะไปข้าวแข่งอันซิวดมได้อยู่บ่
เกือบมันเป็นบักโดนหนึ่งสื่อทุเรียนมื้อเช้าอุทันเพนบ่เนาะว่า
มันแล้วแต่อืมตัวนี้เห็นบ่คันผ่าแล้วมันสิจังซี่ มันก็สิยากเพราะเราบ่ได้
เออแม่ยายจอย
ผูกไว้
จนส่วนจิ้มจนหู
เออ
ป้ากินน้ำบ่
เนื้อเหลืองดีตัวละ
มันแก่มันคันมันแก่มันเหลือง
เป็นแก่สิออกเหลืองๆจักหน่อยอยู่งาม
อืม
แม่ยายจอยเรากินทุเรียนเละ
เออ
ช่ำบ่
ก็ก็จะกินคำหนึ่ง
เออแม่ยายจอยก็แม่ยายหงอกเรากินเละ
พวกบ่เคยกินทุเรียน
ช่ำเลย
เมื่อวานเราบ่กินเนาะ
สิกินใหม่เริ่มต้นสิกินแข็งแข็ง
เออ
อืม
กรอบนอกนุ่มใน
บ่กิน
อัน
คือพวกคนจีนเขากินเขาสิกินเละนะ
ทุเรียนน่ะก็สิได้กินบ่ ทุเรียนก็สิได้กินพ่อใหญ่เปาก็กินอยู่สวนแต่กี้บ่กินแม่ยายนอนก็กินอยู่สวน ทุเรียนต้นเดียวนั่นล่ะพอไอ้หนูขางมันพังแล้วมันก็กินอีแม่ก็กินตัวนั้นแล้วเก็บเกศสลินก็บ่เกบัดนี้หรือว่ากินเลยเลยบัดนี้เอา
เอาแล้ว
เอาบ่เอาจานมาใส่
มาดูเนื้อดูเนื้อ
เอ้ยนกก็มันสิกินหมดทุเรียน
เออ
เอามาใส่โหลด
มาจิ้มมาจิ้มอย่าฝ่าอย่างนี้
ตัวกิน
เราบ่เกี่ยวดอกเขาว่ากินคนละกระเพาะ
กิน กินเบียร์ไปเบิดแล้วสองขวดหนึง
โอ้ยจิ้มเบิ่งจิ้มเบิ่ง
กินได้อยู่บ่กันนี่เดี๋ยว
เอาชิมชิม
เออจิ้มเบิ่ง
สิกินบักสมโอนี่
มันกินบ่ซื้อบ่
เอา
เออปัจจุบันเป็น
เลย
เอา
แนวใดทุเรียนน่ะจิ้มให้แน่
อืม
แซ่บบ่
สิชิมบักสมโอนี่มันเนื้อมันเป็นตาแซ่บ
อืม
กรอบนอกนุ่มใน
มันแดงกัดเลย
บ่ทันนี่ปานใดวะยังติดเปลือกอยู่หน่อยหนึ่ง
พี่หนาจังสิได้เขาว่าผู้เข้ามาเบิ่งแหน่ผู้เข้าดูแลสวนให้นะผู้บ่แม่นดูแลสวนผู้เข้ามาเบิ่งปุ๋ยเบิ่งยาปีนี้เอายาว่าสิเอายาตัวนี้ล่ะ
โอ้ย บ่ทันสุกปานใด
มันจะคือจังสีมันคือจังดีอยู่น่ะนะยายามาแต่ไสยามาแต่จันในหัวหยังก่อน
ผู้แรกผ่านไป
กินว่า
ไปจับเวลาอยู่บ่เดี๋ยวนี้โอ้ยบ่ได้ฟ้าวแล้วครับว่า
อันตัวปิด อันตัวติดเปลือกหน่อยๆเขาก็แตะแตะกินเด้
อืมเดี๋ยวเราสิจัดการดอก
ลูกค้ากิน
ลูกค้าลูกค้านี่ไปซื้อร้านใหม่เบิดแล้วนี่
บ่ได้เด้ มันของมันแซ่บมันจะเป็นตรงใดเด้
ขายขายนี่แล้วก็ไปซื้อของใหม่ก็คือละ
บ่ได้ของมันแซ่บมันมันมันหายแล้วเขาถ่ายแล้วนะ
ไปแข่งเขาก็บางคนที่อุดมได้สบายที่สุด
อืมสูสีกันอย่าไปเว้าเรื่องหมู่นี้
ใบเตยบัดใบเตยขึ้นรถแล้วอื้อปอกทุเรียนกับบ่ทอนบ่เป็นตอนหูใบเตยใบเตยปีนี้เสียนแห้งเลยปอกดูเด้ปอกมัน
ปีนี้พลาดยังว่าคันได้อยู่น่ะข้อยสิได้กินหลายกว่าหมู่ข้อยเบิ่งแล้ว
เอาได้เงิน เอาได้เงินหลายเขาก็ว่าจักหนูสิไปใส่จังไดแหน่บัดเฮาล่ะจักสิไปหาทางใดมาใส่แหน่เอากันก็หัวก็ใหญ่แหล่ผู้นั้นแหล่ซักตายเขาแหละมันว่าสิไปใส่จังไดแหน่เฮาว่าสิไปหาทางใดมาใส่แหน่มันว่า
อ้าว โลนซ้ำ
แล้วเราก็คือว่าสิหาเงินใส่มาใส่บ่
เราก็กิน alone น่ะ หวานจ้ะ
เออเฮาคิดว่าสิหาเงินไสมาใช้โอ้ยก็บ่เคยมีเนาะล้านสี่แสนบ่เราทุนเบิดบ่ก็สามแสนมีดอกสองแสนกว่าบวกบวกให้เบิ่งเบิดทุกตัวนะบ่ตัวดอก
มันจ้ะ
แต่ว่าหมอไก่หมู่กินหลายอยู่ได้ปีนี่กินหลายคัก
หลายตัวมันได้หลาย
เออมันได้หลายก็ให้หมู่กินแบบหลายเลยล่ะอยู่นี่ห่วยเที่ยวเอาลงมาเที่ยวเอาลงมาแล้ว จนมาไปเตยบ่อยากเว้ยมื้อนี้บ่อยากบ่อยากก็เลยว่าเอาลงมามันดีแล้ววะบ้านนี้อ้อยถามย่ากินบักสะตอบ่ก็เลยว่า กินอยู่แท้ๆบ่กิน
เดี๋ยวปีหน้าเนี่ยสตอวิเดียดออกแน่นอนล่ะปีหน้านี่
ย่าน่ะบ่กินแต่พ่อปู่มันกินอยู่ก็เลยว่า มันก็เลยลงมาพอดีพ่อบักเต๋ากับแม่ยายไก่มาโอ้กันอยู่บัดนี้
ผมเสียบตัวนั้น
เอาเว้ย
สตอผัดพริกแกง
เสียงเคียงกัน
มามาเรียนเรียนมันว่ามื้อเช้านี้ มันโจมขึ้นโอ้ยโอ้ยเพิ่นว่ามากินทุเรียนให้ยายติ๋มเร็วๆมา
ลูกที่สี่
เพิ่งเพิ่งตื่นบอก
กำลังได้ขายลูกที่สี่
ไหนพี่เตยไหนพี่เตย
ลูกลูกที่หายว่าเนี่ยเปิดอยู่หันนั่น ตัวนั้นเราว่ามาฝากไว้เตยให้มันไปฝากหมูมัน
เจ๊น้อยหน่อยเห็นบ่
ทุเรียนนั่น
โอ้ยหมูกินบ่อิ่มดอก
ไว้มันคนกระเทิน
ว้า
มาแม่แม่ไอ้นุก เอาเดี๋ยวเมียนถ้าเขา มาชิมทุเรียนสวนนายอำนวยนี่โอ้สวนนางสมัยไปตอนเป็นหน่วย
เดี๋ยวสิได้ขึ้นซื้ออยู่ได้นี่
เพราะว่าตอนไปจด
จะได้ จะ จะได้เขียนป้ายไว้อันนี้อยู่
เหลืออีกหนึ่งภูเหลืออีกหนึ่งภู
กินอะไรมา
เออได้อะไรล่ะ
ทำไมหนาเป็นอย่างนั้น
เอามาเป่าหน่อยเป่าหน่อย
ตอนไปจดอันนี้ยังก่อน
GI
ที่ใหญ่นั่นมันเป็นชื่อของนางสมหมายนะเมื่อนั้นตาเมื่อนั้นเท่านั้นง่วงถามแม่สวนทุเรียนชื่อสวนอะไร มีชีไอไหมมันถาม ถ้าไม่มีแล้วไม่มาผ่านเลยนะรถเนี่ย ไม่ได้ผ่านมันว่าเลยบอกมันเขา
นี่ปันปันมาดู
ป้ามันก็ไปจดอยู่
พากันไปจดไว้เด้อ GI น่ะคันมันมี
สิได้ไปจดได้เนาะ
จดแล้ว จดแล้ว
จดอะ
ข้อยบ่ได้ไปจดอยู่
โอ้ยบักจีดาเขาไก่จดเดี๋ยวกูเหมือมันขาขายยาก
บ่ปีหน้าข้อยสิทุเรียนกัน
โอ้เออไปจดซะที่บ่บ่ขั้นมีขั้นมีกับมาเซาข่อยก็ใหายไป
สวัสดีจ้าตาเดงจ้าตาเดง
ขึ้นป้าย
จ้า
เอาข่อยซะ
เลยวะ ขึ้นป้ายเลยวะ
ข่อยขายอยู่
เอาไปจดอยู่ไสเกษตรบ่
จดอยู่เกษตร มือนั้นจดกับเข้ามา
นี่หยังล่ะคือเฮ็ดลูกบอลแตกล่ะวะ
เกษตรเข้ามาบ้าน
ฮะ
สูบ
เขาขายทุเรียนหูบ่เขาไปใส่หนีกันอยู่ใสเขาได้เงินทุเรียน
ทำไมล่ะเห็น
เขาใส่หนีเป็นตาเขาเหลือใจขึ้นหยังตัวเขาใส่อยู่วัดเมื่อวานนี้
อืม
แม่บอกกู
อืม
เขาใส่หนีเงินล้านไปเบิดเลย
อืม
บ่โอ้
เออ
เอาผ้าไป
เขา
อืม
ผู้ใดล่ะเป็นคนรับเงิน
ใส่เงิน อัน
เออ
เลขาเมียเลขา
อืม
ป้าบัว เขาเงินหยังเป็นหมื่นเป็นหมื่นมากป้าบัว เขามาใส่หนีเงินล้านเขาออกจากเงินล้านเขาได้บักทุเรียนเพิ่นว่า
อืม
ใส่ก็ใส่อยู่วัดเนาะเว้ยอยากจะหูบ่ฮู้
เออธรรมดาเดี๋ยวเขาเขาเอาหลักฐานไปพร้อม
แม่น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 มันก็
อะไรนี่
เขาเฮ็ดถึงแล้ว
สิมีคนเป็นพยาน
ลูกอะไร
มีคนพยานหลาย
อุ้ยน้ำอะไรนี่
โอ้โปงโปง
เขาบ่ได้ว่าจะไปอาบอวดอ้างหรอกแต่ว่าเขาต้องการพยาน
ปง ปงคือแตกว่าปงฮะ
เออครบแล้ว
อุ้ยปงแตกคุณคุณไปกินเรียนไปกินเรียน
โอเค ใช้เวลาไปเก้านาทีกว่า
กินเรียนกับพี่เตย
จังหน้าที่
เก้านาทีกว่า